Winner!
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว thaisem ทุกท่านอ่าตอนนี้ผมก็ได้มาพักผ่อนที่คีรีมายากอล์ฟแอนด์รีสอร์ทนะครับ อ่าตอนนี้ก็จะมาตีกอล์ฟที่สนามกอล์ฟแห่งนี้นะครับแต่เพิ่นฝนตกลมแรงก็เลยไม่ได้ตีก็เลยมาเล่นน้ำตุ้มๆตุ้มๆนะฮะให้เพื่อนเล่นขาเล่นนะครับ ก็วันนี้ก็มีข่าวมาบอกนะครับเพื่อนๆสำหรับใครที่คิดว่าจะไปสัมมนากับ thaisem ครั้งที่ห้าวันที่ยี่สิบสองเมษายนนี้ก็เตรียมตัวนะครับสมัครเป็นสมาชิก thaisem Club ของเราได้แล้วนะครับ เรา thaisem Club ของเราก็สมัครได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท thaisem ดอท คอม นะฮะกดที่หน้าสมัครสมาชิกเลยนะครับเพราะว่างานนี้ผมจะฟรี นะฮะ
Oh no! I love you.
งานนี้สัมมนาฟรีให้กับสมาชิก thaisem Club นะครับแล้ววันที่ยี่สิบสองเมษายนผมก็จะมาบอกเพื่อนๆว่า เรามีวิธีการอย่างไรที่จะหาเงิน ผ่านอินเทอร์เน็ตโดยใช้ roadmap ของนายพรานฮะเป็น roadmap ที่ผมเคยประสบความสำเร็จมานะฮะแล้วก็ มีเทคนิคเคล็ดลับต่างๆมากมายรวมถึงเทรนด์ใหม่ๆ ที่เราจะมาใช้กันในปี สองพันสิบสอง นี้นะฮะเรามีเทรนด์หลายๆเทรนด์มากมายนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆ เตรียมตัวพบกับ ความลับของนายพรานวันที่ยี่สิบสองเมษายนนี้ให้ดีนะครับอย่าลืมนะครับ ชีวิตอิสระ thaisem